ไม่อยากเป็นไตวายหรือฟอกไตนะครับ ต้องรู้ 7 ข้อนี้นะครับ หลายๆ คนถามผมว่านะครับ จริงไหมที่คนทุกคนจะต้องเป็นไตวาย ผมบอกว่าจริง ๆ ไม่ใช่หรอก จริง ๆ แล้วค่า GFR มันเป็นค่าที่เกิดจากการคำนวณดังนั้น เมื่อเราอายุมากขึ้นค่า GFR จะค่อยๆ ลดลงอยู่แล้ว ดังนั้นจริง ๆ แล้วเนี่ย โดยส่วนตัวผมจะดูค่าครีเอตินีนกับค่า GFR คู่กันนะครับ ผมจะไม่ดูค่า GFR อย่างเดียว เพราะว่าถ้าเราดูค่า GFR อย่างเดียวนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาคุณดูค่า GFR จากที่โรงพยาบาล เวลาคุณอายุมากขึ้น คุณจะเป็นไตเสื่อมทุกคนเลย แต่จริงๆ แล้วคุณอาจจะไม่ได้เป็นไตเสื่อมก็ได้ครับ แค่ค่า GFR จากการคำนวณมันลดลงเท่านั้นอ่ะดังนั้นเดี๋ยวผมจะอธิบาย 7 หน้าที่นะครับของไตให้ฟัง แล้วพอคุณเข้าใจนะครับ คุณจะรู้เลยว่า อ๋อ ฉันเข้าใจผิดเรื่องนี้นี่เอง ข้อที่ 1 คือไตมีหน้าที่ขับของเสีย ดังนั้นถ้ารู้ว่าไตมีหน้าที่ขับของเสีย แสดงว่าปัสสาวะที่เราออกมาแล้วเห็นสีเหลืองเข้ม คือของเสียเยอะ ถ้าสีเหลืองอ่อนคือของเสียน้อย ดังนั้นเวลาคุณจะวัดว่าคุณดื่มน้ำเพียงพอไหม คุณอาจจะดูง่ายๆว่าตื่นมาตอนเช้า คุณงดน้ำงดอาหารมาทั้งคืนเลย เพราะคุณนอนหลับมา 8 ชั่วโมง ตื่นมาปัสสาวะจะสีเข้มถูกต้องไหมครับ เพราะเราไม่ได้เติมน้ำระหว่างการนอนเลย ดังนั้นสิ่งแรกที่คุณต้องทำคือ ตื่นมาตอนเช้าดื่มน้ำก่อนเลย 1-2 แก้วครับ เพื่อเติมน้ำเข้าไปเพื่อให้ไตเนี่ยช่วยขับของเสียที่ยังเหลืออยู่ระหว่างการนอนหลับเนี่ยได้เพิ่มขึ้น ข้อที่2นะครับ ไตมีหน้าที่ควบคุมสมดุลในร่างกาย ดังนั้นหมายความว่าถ้าคุณดื่มน้ำในปริมาณพอเหมาะนะครับ คุณไม่มีทางที่น้ำจะ ท่วมปอดท่วมหัวใจท่วมร่างกายแน่นอน แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณมีภาวะน้ำเกิน คุณต้องไปหาแล้วว่าหัวใจคุณผิดปกติไหม หรือว่ามีองค์ประกอบอะไรในร่างกายคุณผิดปกติไหม เพราะว่าถ้าไตคุณปกติเนี่ย แล้วองค์ประกอบในร่างกายของคุณทุกอย่างมันปกติหมดอะมันไม่มีทางที่คุณจะมีภาวะน้ำเกินได้เด็ดขาด ข้อที่3นะครับคือไตเนี่ยช่วยรักษาสมดุลเกลือแร่ในร่างกาย ก็เลยมีคนถามผมว่าอ่ะถ้ามันรักษาสมดุลเกลือแร่เนี่ย ถ้าเรารับประทานน้ำที่ไม่มีเกลือแร่ หรือรับประทานน้ำที่มีเกลือแร่ดีกว่ากัน ความเห็นส่วนตัวของผมก็คือ เรารับประทานเกลือแร่อยู่ 2 แหล่งด้วยกัน เกลือแร่อย่างแหล่งแรกคือจากอาหารทั้ง 3 มื้อ แหล่งที่ 2 คือการดื่มจากน้ำ มันก็ไม่ใช่มีความผิดอะไร ถ้าเกิดว่าเราจะดื่มน้ำที่ไม่มีแร่ธาตุ แต่ถ้าถามผมนะครับ โดยส่วนตัวผมดื่มน้ำแร่ที่ผลิตขึ้นโดยมีองค์การอาหารและยารับรองอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้ว ดังนั้นหมายความว่าถ้าให้ผมเลือก ผมจะเลือกดื่มน้ำแร่ แต่ถ้าไม่มีน้ำแร่ ผมก็สามารถดื่มน้ำที่ปราศจากแร่ธาตุได้เช่นกัน ข้อ 4 นะครับ คือไตมีหน้าที่รักษาสมดุลกรดด่าง จริงๆแล้วมีคนถามผมว่าเราควรจะดื่มน้ำด่างไหม ดื่มก็ได้ แต่ว่ามันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ดังนั้นใครก็ตามที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องค่าใช้จ่าย ขวดหนึ่ง1ลิตรประมาณ 2 เหรียญนะครับ เหรียญหนึ่งประมาณ 25 บาท ดังนั้นแสดงว่าน้ำด่างที่เนี่ย1ลิตรนะครับ ราคา 50 บาทนะฮะข้อที่ 5 นะครับ ไตมีหน้าที่สร้างฮอร์โมนชนิดหนึ่งชื่ออีริโทรโพไอตินนะครับ ฮอร์โมนชนิดนี้จะกระตุ้นให้ร่างกายสร้างเม็ดเลือดแดงขึ้นมา ดังนั้นใครก็ตามที่เป็นไตวายก็จะมีภาวะเลือดจางเนื่องจาก การหลั่งฮอร์โมนชนิดนี้ลดลง ข้อ 6 นะครับ ไต ช่วยทำให้วิตามินดีสามารถทำงานได้ วิตามินดีที่ร่างกายสร้างขึ้นเนี่ยจะยังทำงานไม่ได้จนกว่าจะผ่านไต ดังนั้นไตเนี่ยมีหน้าที่ทำให้วิตามินดีที่ร่างกายสร้างขึ้นเนี่ยอยู่ในรูปของทำงานได้หรือ active form นะครับ ส่วนใครก็ตามนะครับที่คุ้นชื่อนะครับ เพราะช่วงโควิดเนี่ยจะมีการพูดถึงวิตามินดีเยอะมาก วิตามินดีโดยปกติเนี่ยที่ทำงานได้ดีนะครับแล้วดูดซึมได้ดีเนี่ยคือวิตามิน D3 ดังนั้นใครก็ตามที่จะเลือกวิตามินดีทานจากข้างนอกผมแนะนำว่าให้เลือกเป็นวิตามิน D3 นะครับตัว D แล้วก็เลข 3 ถ้าอยากดูวิตามิน D3 นะครับว่าเขียนยังไงนะครับ สามารถพิมพ์คำว่าวิตามินได้เลยนะครับ แล้วสอบถามทีมงานใน LINE @dr.team หรือ inbox ของ Facebook ก็ได้ ผมใส่วิตามิน D3 เข้าไปรวมอยู่ในวิตามินชนิดอื่นๆนะครับที่อยู่ใน อาหารเสริมที่ชื่อว่า New CB อ่ะเพื่อนๆสามารถสอบถามแอดมินได้เพิ่มเติม ข้อ 7 นะครับ คือไตเนี่ยช่วยควบคุมระดับความดันโลหิตนะครับ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามนะที่ระดับความดันโลหิตเราผิดปกติเนี่ยบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องไตก็ได้นะเพราะบางคนจะมีเส้นเลือดไตตีบบ้าง มีปัญหาเรื่องไตตรงนู้นตรงนี้บ้างทำให้ระดับความดันเพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นบางคนเนี่ยพยายามจะงดเค็มเท่าไหร่ก็ตามนะความดันก็ไม่ลดลงทำให้กินยาตลอดชีวิตได้ ดังนั้นสำหรับใครก็ตามที่เป็นความดันโลหิตสูงลองหาสาเหตุดูครับว่ามีปัญหาจากหัวใจไหมมีปัญหาจากสมองไหมมีปัญหาจากไตหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีแสดงว่าคุณมีเป็นคน 80% เขาเรียกว่าเป็นความดันชนิดปฐมภูมินะครับ คุณสามารถหายเป็นความดันได้ในอนาคตถ้าดูแลร่างกายอย่างดีนะครับ ส่วนใครก็ตามนะครับ อยากรู้ว่าเอ๊ะถ้าเราจะกินอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่ช่วยในการควบคุมระดับความดันเนี่ยมันมีตัวหนึ่งเขาเรียกว่าแมกนีเซียมนะครับ ซึ่งแมกนีเซียมในปัจจุบันเนี่ยถ้าจะเลือกเป็นอาหารเสริมผมแนะนำแบบนี้ให้เลือกเป็น chelated magnesium chelated magnesium เนี่ยเป็นแมกนีเซียมที่กินเข้าไปแล้วดูดซึมแล้วก็ทำงานได้ดีนะครับ ควบคุมทั้งระดับฮอร์โมนในร่างกาย แล้วก็ควบคุมทั้งระดับความดันโลหิตในร่างกายด้วย ซึ่งผมแอบแถมให้นะครับ chelate แมกนีเซียมจะถูกแถมให้อยู่ใน New CB อยู่แล้วนะครับ รักทุกคนนะครับ ใครชอบนะครับความรู้ในคลิปนี้เกี่ยวกับการทำงานของไตนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ให้หมอทีมนะครับ ได้เลย รักทุกคนขอบคุณล่วงหน้าจากใจแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ